ใกล้จะเป็นผลสำเร็จแล้ว อยากจะลงลึกกว่านี้แต่ลงไม่ได้ ว่าจะลงสักห้าเมตร หกเมตร แต่นี่ไม่ได้ได้ประมาณสองเมตร กว่าๆสามเมตร มันเป็นหิน ด้านล่างนี่เป็นหิน ไม่รู้ว่าจะน้ำมันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ แมคโครก็ได้แค่นี้ ดึงต่อลงเอาอยู่ลงลงไปอีกไม่ได้ เสียดายเสียดาย เสียดาย เสียดายที่ลงไม่ได้ เนี่ย เจ้านี้เขาก็จะขุดต่อ ตรงนี้มันเป็นร่องน้ำ ถ้าไม่กั้นเขื่อนตรงนี้มันก็น่าเสียดายน้ำไหลลงไปข้างล่างนี้เฉย ทิ้งน้ำไปเปล่าๆลองดู จะได้แค่ไหนอยู่แค่ไหน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น โอเค